Lizard Man หรือมนุษย์กิ้งก่า เป็นสิ่งมีชีวิตลึกลับ ที่ถูกพบเจอที่ประเทศสหรัฐอเมริกา มันมีความสูงใกล้เคียงกับมนุษย์ และมีรูปร่างเหมือนมนุษย์ผสมกับสัตว์เลื้อยคลานจำพวกกิ้งก่า โดยการพบเห็นครั้งแรกเกิดขึ้นในปี 1977 ที่ Black Mountain รัฐนอร์ทแคโรไลนา เชอรี่ฮิงเคิลและลูกของเธอได้ไปเดินสำรวจถ้ำแถวแถวเนินเขา Black Mountain ที่นั่นเธอได้พบกับไม้เท้าหน้าตาประหลาดวางอยู่ที่พื้น บนไม้เท้านั่นมีอักขระแปลกๆถูกสลักไว้เต็มไปหมด มันถูกสร้างขึ้นมาอย่างประณีต และแน่นอนครับ ลูกของเธอชอบมันมากๆ จึงนำกลับบ้านมา คืนนั้นเวลาประมาณตี 2ลูกของเชอรี่เรียกให้เธอตื่น และบอกว่ามีคนอยู่ที่หน้าต่างห้องของเขา เชอรี่รีบเดินไปที่ห้องนอนของลูก แล้วพบกับมนุษย์กิ้งก่า มันมีหัวขนาดใหญ่ ดวงตาสีทองส่องประกายในความมืด มือมีพังผืด ฟันแหลมคมเต็มปาก ระหว่างที่เชอรี่กำลังหาอาวุธมาป้องกันตัว มันก็วิ่งหนีหายไปเสียแล้ว เชอรี่คิดว่ามันคงมาเอาไม้เท้าคืน วันต่อมา เธอจึงนำมันไปคืนที่เดิม ส่วนเรื่องราวที่น่าจะโด่งดังที่สุดของมนุษย์กิ้งก่า เกิดขึ้นที่บึงสเก็ปออ เมืองบิชอปวิลล์ รัฐเซาท์แคโรไลนา ในวันที่ 29 มิถุนายน ปี 1988 คริสโตเฟอร์ เดวิส อายุ 17 ปี ได้พบเจอกับมัน ขณะขับรถกลับบ้าน เขาอ้างว่าพบสัตว์ประหลาดตัวนี้ กระโดดขึ้นมาบนหลังคารถ และพยายามทำร้ายเขาด้วยวิธีการต่างๆ เดวิสจึงพยายามโบกสะบัดรถของเขา จนหลุดพ้นจากมันได้สำเร็จ เขามองไปยังกระจกมองหลัง และเห็นสัตว์ประหลาดรูปร่างเหมือนมนุษย์ผสมกิ้งก่าอยู่ตรงนั้น และเมื่อได้ตรวจสภาพของรถก็พบว่ามีร่องรอยความเสียหายจำนวนมาก และในช่วงเวลานั้นก็ยังมีอีกหลายคนที่ได้เผชิญหน้ากับมนุษย์กิ้งก่า ในลักษณะที่คล้ายคลึงกับกรณีของเดวิส คือถูกมันทำลายรถยนต์ด้วยเรี่ยวแรงอันมหาศาล นอกจากนี้แล้วเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นยังได้ทำการออกสำรวจและพบรอยเท้าประหลาดขนาดใหญ่ที่มีนิ้วเท้า 3 นิ้ว ซึ่งมันไม่เหมือนกับรอยเท้าของมนุษย์เลย ซึ่งพวกเขาได้หล่อเก็บมันไว้ และยังคงเก็บมันไว้จนถึงปัจจุบัน จนสถานีวิทยุ WCOS สถานีวิทยุชื่อดัง ถึงกับเสนอเงินรางวัล1 ล้านดอลลาร์ ให้แก่ใครก็ตาม ที่สามารถจับมนุษย์กิ้งก่าได้ แต่หลังจากนั้นไม่นาน เรื่องนี้ก็เริ่มซบเซา จนในเดือนสิงหาคมปี 1988 เคนเนธ ออร์ นักบินประจำฐานทัพอากาศชอ ได้แจ้งกับทางตำรวจว่า เขาพบกับมนุษย์กิ้งก่าบนถนน และได้ชักปืนออกมายิงมันจนบาดเจ็บอีกด้วย แต่หลังจากนั้นไม่นาน เรื่องนี้ก็โป๊ะแตก เคนเนตกุเรื่องนี้ขึ้นมา เพื่อจะไม่ให้เรื่องมนุษย์กิ้งก่าถูกลืมเลือนไปเท่านั้นเอง จนในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2014 ที่ทะเลทรายโซนอรัน รัฐแอริโซนา ประเทศสหรัฐอเมริกา ในช่วงเวลาพลบค่ำ จีจอห์นสัน นักปั่นจักรยานและเพื่อนๆของเขา พบตัวประหลาดเดินขวางถนนอยู่ มันสูงประมาณ 6 ฟุต มีรูปร่างผอม ตาคล้ายกับสัตว์เลื้อยคลาน มีเกล็ดสีเขียวสลับแดง มีรูสองรูที่คาดว่าน่าจะเป็นจมูก มันเหมือนกับกิ้งก่า แต่ก็เหมือนกับมนุษย์เช่นเดียวกัน มันชี้หน้าจอและเพื่อนๆ ก่อนจะวิ่งหายไปในความมืด และในเดือนสิงหาคมปี 2015 ซาร่าเบอร่าได้ให้สัมภาษณ์แก่สำนักข่าวท้องถิ่นว่า เธอได้เผชิญหน้ากับมนุษย์กิ้งก่า ขณะที่เธอกำลังออกจากโบสถ์ไปที่เมืองบิชอปวิล เธอได้บันทึกภาพของมันเอาไว้ ด้วยโทรศัพท์มือถือ เป็นภาพของสัตว์ตัวหนึ่งที่เต็มไปด้วยมัดกล้ามเนื้อ และยืนด้วยสองขาเหมือนมนุษย์ มันเกาะอยู่บนต้นไม้ และนิ้วของมันมีทั้งหมด 3 นิ้ว ปัจจุบันคริสโตเฟอร์เดวิสถูกฆาตกรรมในบ้านพักของเขาเอง และคนที่เคยเห็นมนุษย์กิ้งก่าอีกหลายราย ก็เสียชีวิตด้วยสาเหตุที่ผิดธรรมชาติเช่นเดียวกันครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณคุณวรัตบอย ที่เสนอเรื่องนี้มาด้วยนะครับ ถ้าผมอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ say bye ครับ